สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAM story อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการคอมเมนต์แฟนมวยครับคอมเมนต์ไหนโดนใจแอดมินจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังอีกเช่นเคยนะครับ episode นี้แอดมินจะพาย้อนกลับไปประเด็นดราม่าในวงการมวยไทยแล้วก็ศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์ซึ่งความขัดแย้งมันก็มีมานานแล้วล่ะครับแต่ว่าแอดมินจะเล่าวีรกรรมของนักมวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าธิอาโก้เตซิล่าหากใครยังจำกันได้นะครับนักมวยคนนี้เคยเดินทางมาฝึกซ้อมที่เกาะสมุยแล้วก็หารายได้ในวงการมวยไทยมามากมายนะครับทั้งขึ้นชกในเวทีมวยไทยแล้วก็เวทีต่างประเทศหลายรายการครับจนเรียกได้ว่าหากินกับมวยไทยเนี่ยมานานหลายปีซึ่งชนวนเหตุสำหรับเรื่องนี้มันก็เริ่มมาจากที่ว่าเทโก้มีรายการขึ้นชกที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมนครวัดก็ได้เห็นวัฒนธรรมนะครับของประเทศเขาผ่านกำแพงแล้วก็ประกอบกับว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเขามาเยี่ยมชมด้วยนะครับแล้วก็พาทัวร์แบบ วี ไอ พี ซึ่งมันก็ทำให้แฟนมวยอย่างเราๆเนี่ยต่างงงว่าอ้าวเขาไปทำอะไรที่นั่นทำไมถึงได้มีสิทธิพิเศษในประเทศเขาขนาดนั้นซึ่งหลังจากที่เขาได้กลับมาประเทศไทยธิอาโก้ก็ประกาศผ่านโซเชียลว่าเขาคลั่งไคล้แล้วก็เชิดชูศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์มากแล้วก็จะนำเอาศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์เนี่ยไปถ่ายทอดให้ต่างชาติแฟนมวยบ้านเราก็งงสิครับซึ่งอยู่ดีๆก็โพสต์แบบนี้เจ้าตัวต้องการอะไรทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยสร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้ผ่านแชมป์มากมายซึ่งมันก็มาจากมวยไทยชนวนเหตุที่ทำให้ความแตกหักของคนไทยกับธิอาโก้เนี่ยมันทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเจ้าตัวเนี่ยคว้าแชมป์มวยไทยโลกที่ประเทศเยอรมันก่อนถูกองค์กรมวยไทยโลกสั่งริบแชมป์รวมทั้งแบนจากการแข่งขันในระดับนานาชาติทั้งหมดต้นเหตุมันก็เพราะว่าแกเนี่ยออกมาประกาศกลางเวทีแบบไม่ไว้หน้าคนไทยเลยครับว่ากุนขแมร์เนี่ยมันคือต้นกำเนิดของมวยไทยและผมพร้อมที่จะผลักดันมวยเขมรไปสู่ระดับโลกรวมถึงในช่วงที่จังหวะของการคว้าแชมป์เนี่ยก็ได้มีการนำธงชาติกัมพูชาขึ้นมาชูบนเวทีซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันทำให้คนไทยนี่เดือดมากมันเหมือนกับเป็นการหยามกันชัดๆซึ่งคุณมาชกในรายการมวยไทยอยู่ดีๆคนเอาธงชาติกัมพูชามาชูบนเวทีซึ่งซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับการแบบไม่ให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นมากมายครับแฟนมวยชาวไทยก็ต่อว่าธิอาโก้ถึงขั้นที่ว่าคนแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในประเทศไม่ได้มันต้องในประเทศออกจากประเทศอย่างเดียวถ้าชอบนักก็ก็ไปอยู่ประเทศนู้นเลยซึ่งทางฝั่งกัมพูชาก็ได้โต้กับแฟนมวยไทยก็ถือว่าดูเดือดครับเรื่องนี้ก็จบไปครับเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่ที่ค่ายมวยประเทศกัมพูชาซึ่ง ก็ได้มีข่าวมาออกมาเรื่อยๆครับมีอีเวนต์นู่นนั่นนี่แต่ว่าประเด็นดราม่ามันก็เกิดขึ้นอีกนะครับเมื่อล่าสุดทางด้านของธิอาโก้เนี่ยได้ออกมาโพสต์คือประมาณว่าขอบริจาคเปิดรับบริจาคเนื่องจากว่าไม่มีรายได้ไม่ได้มีรายการชกซึ่งมันทำให้คนไทยต่างก็งงว่าเอ๊ะไปอยู่ที่นู่นทำไมไม่มีรายการชกซึ่งโดยข้อความมันระบุว่าคือเขาต้องการออกจากประเทศกัมพูชาแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเผยแพร่กุนขแมร์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีงานไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัวจึงขอสปอนเซอร์จากพี่น้องชาวกัมพูชาซึ่งข้อความมันก็เขียนไว้ว่าสวัสดีพี่น้องของฉันทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ว่าฉันกำลังมองหาเงินช่วยเหลือแต่ฉันยังไม่ได้รับอะไรเลยฉันรู้ทุกสิ่งเช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้เห็นและฉันเชื่อในความซื่อสัตย์อย่างแท้จริงและยังอยู่ที่นี่เพื่อส่งเสริมศิลปะการต่อสู้เขมรและแน่นอนว่าเงินทุนคงไม่พอที่จะเดินเส้นนี้คนเดียวแน่นอนฉันต้องการไปอเมริกาและไป ยู เอฟ ซี และเอาตัวเองไปชกมวยที่นั่นนั่นคือเป้าหมายของฉันในฐานะตัวแทนของศิลปะการต่อสู้เขมรต้องการที่จะแสดงศิลปะการต่อสู้เขมรที่นั่นด้วยแต่ตอนนี้คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ฉันไม่มีงานและชมรมศิลปะการต่อสู้เขมรก็เพิ่งเริ่มต้นผมยังเชื่อมั่นในสิ่งนี้ด้วยใจจริงจึงมาถามคนที่ยังเชื่อมั่นในคำพูดของผมสปอนเซอร์ผมหน่อยผมต้องการคุณอีกครั้งผู้ช่วยที่แท้จริงจากใจจริงให้ผมด้วยใจจริงเท่าไหร่ก็ได้พี่น้องที่น่ารักของฉันทุกคนจะทำตามที่ใจสั่งให้ทำนั่นก็เพื่อกัมพูชาหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงโซเชียลประมาณนี้ก็ก็เกิดกระแสขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับแฟนมวยทั้งกัมพูชาแล้วก็แฟนมวยทั้งบ้านเราเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ซัดกันเดือดเลยครับบ้างก็ว่ามวยไทยไม่เคยทรยศคุณมีแต่คุณนั่นแหละที่ทรยศตัวเองบางคนก็ว่าคุณรักกุนขแมร์จริงหรือเปล่าหรือคุณเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ซึ่งมันก็มีคอมเมนต์ดูเดือดครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์บางช่วงบางตอนกันนะครับคอมเมนต์แรกครับเป็นคอมเมนต์แฟนมวยกัมพูชาครับคุณต้องการทำอะไรมากกว่านี้ในกัมพูชาถ้าคุณต้องการสิ่งที่คุณต้องการทำทุกอย่างที่คุณสามารถปรึกษาได้ให้เขาช่วยคุณฉันยังต้องการทราบถึงความตั้งใจของคุณและยังต้องการที่จะรู้ว่าประธานาธิบดีของรัฐบาลกลางสามารถช่วยคุณได้หรือไม่พี่น้องชาวกัมพูชาไม่เคยยอมแพ้ในตัวคุณยกเว้นว่าคุณจะยอมแพ้ในตนเองซึ่งมันก็มีคอมเมนต์มาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่าโปรดช่วยเขาได้โปรดทำมันเอาดีกว่าโพสต์ซึ่งก็ประมาณว่าช่วยเขาสิอย่าเอาแต่โพสต์ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกว่าก็บริจาคให้เขาไปสิเขาต้องการเงินเขาต้องการการบริจาคก็มีคอมเมนต์มาเสริมอีกครับว่าหุบปากแล้วรีบโอนเงินให้ขอทานกัมพูชาคนนี้แล้วก็ได้มีคอมเมนต์แฟนมวยชาวไทยได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าตั้งแต่นายไปเขมรชีวิตนายก็ตกต่ำลงคนไทยเคยเตือนคุณแล้วว่าคนไทยเคยเตือนคุณแล้วเรารู้นิสัยคนเขมรดีกว่าที่คนเขมรรู้จักตัวเองซะอีกและเรามีประสบการณ์ไม่ดีจากคนประเภทนี้นี่คงเป็นบทเรียนราคาแพงที่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วบ๊ายบายแล้วก็มีคอมเมนต์แฟนมวยประเทศกัมพูชาได้ตอบกับแฟนมวยบ้านเราว่าเอากลับไปด้วยสิเอากลับประเทศคุณไปเราไม่ต้องการอะไรประมาณนี้มีคอมเมนต์แฟนมวยชาวไทยเข้ามาเมนต์อีกรอบนึงว่าขอทานส่วนประชาชนเขมรก็เชื่อมั่นในขอทานแฟนมวยกัมพูชาก็มาตอบกลับว่าโจรอิจฉาอีกแล้วดินแดนโจร ซึ่งมันก็มีการปะทะเดือดว่าเอ้ยขอหลักฐานการขโมยสิไหนบอกว่าโจรนู่นนั่นนี่มันก็เกิดซัดซัดเดือดเลยฮะแล้วก็มีคอมเมนต์แฟนมวยประเทศกัมพูชาขึ้นมาเม้นอีกรอบหนึ่งว่าวันหนึ่งเมื่อไม่มีผู้บริจาคคนนี้ก็จะกลับมากัดเขมรต่อให้ช่วยหนึ่งล้านดอลลาร์ก็ไม่พอสำหรับคนนี้แล้วก็มีคอมเมนต์แฟนมวยประเทศกัมพูชาซึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงสงสารก็ประมาณว่าผมสงสารคุณคุณไม่ต้องมาทุกข์ทนทรมานในประเทศนี้ประเทศที่มีการหลอกลวงนี่คือบทเรียนของชาวต่างชาติถ้าเกิดไม่อยากลำบากถูกลืมหรือถูกทิ้งอย่ามาเขมรแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชามาคอมเมนต์อีกว่าคุณสูญเสียเงินในประเทศไทยมันเป็นความรับผิดชอบของชาวกัมพูชาหรือไม่แฟนมวยชาวไทยก็ตอบกลับไปว่าก็ควรรับผิดชอบสิเพราะคุณไปจ้างเข้ามาทำลายชื่อเสียงมวยไทยแล้วไม่จ่ายเงินตามที่สัญญามันก็ทำให้เกิดการโต้วาทีเดือดอีกประมาณว่าคุณหมายถึงอะไรที่จะทำลายมวยไทยเขามาต่อสู้ที่นี่ในฐานะผู้แพ้ไม่ใช่ผู้ชนะแต่เรายังต้อนรับและคิดว่าเขาจะสามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นที่นี่คุณคิดว่ามวยไทยของคุณมันสามารถทำลายได้ง่ายขนาดเพียงแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งคนหนึ่งแค่นั้นหรอแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมขอหยิบยกเอาคอมเมนต์ที่เป็น the best ของผมแล้วกันก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนมวยชาวกัมพูชานะครับซึ่งเม้นว่าประเทศคุณมีมวยไทยซึ่งพวกเราก็มีกุนขแมร์นั่นแหละทุกประเทศมีศิลปะการต่อสู้และผมคิดว่าเราควรเลิกเกลียดกันให้มีความสงบต่อกันและกันสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแฟนมวยคิดเห็นยังไงบ้างกับนักมวยคนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ